สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton five ครับ วันนี้เราจะพามาให้เพื่อนรู้จักกับคำว่า Share Target Picker นะครับ ก็คือ LIFF Share Target Picker นั่นเอง ว่าคำนี้มันคืออะไรนะครับ แล้วก็ทำไมถึงมีข้อสอบถามกันเยอะว่าไอการทำแบบนี้เนี่ยที่มันแชร์กันแล้วเขาก็กดแล้วก็แชร์ไปหาเพื่อนๆและหลายคนเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้เราเลยจะพามารู้จักคำนี้กันนะครับ ว่าวิธี การใช้งานของพวกเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมันทำยังไง แล้วทำไมถึงส่งต่อได้โดยตัวเราประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่าบางครั้งส่งไปอาจจะงงๆนะคิดว่าตัวเองจะเป็นจะเป็นบอทเป็นอะไรอย่างนี้แต่เปล่านะครับ มันจะเป็นการแชร์จากฟังก์ชันหนึ่งของทาง LINE ที่สามารถให้ user หรือคนทั่วไปนะครับ สามารถที่จะคลิกแล้วก็ทำงานต่อและเลือกเพื่อนต่อไปได้อีก ในตรงนี้นะครับ LIFF ShareTargetPicker จะเป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นฟังก์ชันหนึ่งใน LIFF นะครับ ซึ่งในตัว LIFF เองเนี่ย LIFF ก็คือ LINE Front End นะครับ ตัวที่เป็นแบบเอาไว้อยู่ในโหมดของฝั่งนักพัฒนา แล้วก็เอาไอ้ตัว LIFF เนี่ยแหละ ที่อยู่ในฟังก์ชันของ LINE Login ในนั้นนะครับ มันจะมีการ มีฟังก์ชันที่เรียกว่าตัวตัว LIFF อยู่ LIFF เนี่ย ความสามารถของเขาก็คือเขาจะมีลิงก์ อยู่หนึ่งตัวที่ ครอบ หน้าเว็บไซต์ของเราเอาไว้นะครับ แล้วพอครอบที่เว็บไซต์เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ลิงก์ของเขานะครับ โดยที่แบบพื้นฐานของ LIFF ก็จะเป็นลิงก์ที่มีรหัส ไอ ดี โดยที่เขาจะถูก random ออกมาจากการ create พอ create มันก็จะมีรหัส ส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นไม่ใช่รหัส มันจะเป็น ไอ ดี ของ LIFF ที่ถูก gen ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือหนึ่ง login เนี่ย เราสามารถสร้างแบบนี้ ได้อยู่ที่ สามสิบ LIFF ต่อหนึ่งบัญชีนะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ไปจัดสรรปันส่วนนะครับ ว่าจะเอามาทำยังไง แต่วันนี้เราจะยกหนึ่งฟังก์ชันใน LIFF ตัวนี้แหละที่บอก ก็คือเราจะทำเป็นการแชร์ออกไปนะครับ แล้วรูปแบบเขาเป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะบางทีไม่ใช่แบบเอ้ยเราไปคลิกตั้งค่าแล้วแล้วใช้ได้เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ อยากจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อนเพื่อจะได้รู้จักกับคำนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู LIFF นะครับ ใน LIFF ShareTargetPicker เอ่อหน้าตามันเป็นยังไงแล้วรูปร่าง ฟังก์ชันจริงๆของเขามันคือยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้ามือถือของผมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปโหมดที่เป็น วี ไอ พี ซึ่ง วี ไอ พี ของผมเนี่ยก็จะทำเอาไว้ให้กับทางที่เป็น staff นะครับ หรือว่าเป็นพนักงานเฉพาะที่ เข้ามาใช้งานได้เท่านั้นเองนะครับ บุคคลทั่วไปจะไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้อะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะมีอันนี้นะครับ เวลาที่ผมคลิกเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ ก็คือผมเอาลิงก์ของ LIFF นี่แหละ มายัดใส่ไว้ใน list menu พอคลิกที่ list menu เสร็จปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาปึ้มประมาณนี้ เหมือนที่เคยอธิบายในคลิปก่อนนะครับว่า LIFF คืออะไรนะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจาะจงไส้ในของมันนิดนึงก็คือ LIFF ShareTargetPicker อ่ะพอเราเอาขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบผมเลือกเป็นแบบทอนะครับ ก็คือการแสดงผลที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นนะครับไอ้ตรงเนี้ยที่เราเห็นเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือผมเป็นทำเป็นการเขียนหน้าเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ การเขียนเว็บไซต์เนี่ยก็ใช้ เอช ที เอ็ม แอล อ่ามันจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ที่เป็นโครงสร้างของการเขียนหน้าเว็บนะครับ แล้วก็ใช้ JavaScript ใช้ ซี เอส เอส ในการตกแต่งในการที่จะเอาองค์ประกอบต่างๆ เข้ามาใช้นะครับ ในนี้ก็จะมีประมาณนี้ในในที่ผมแต่งตัวหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ก็ใช้ เอช ที เอ็ม แอล นี่แหละ แล้วก็มาดีไซน์ว่าเราอยากจะทำอะไร อยู่ในนี้ ซึ่งในนี้นะครับที่ผมทำออกมาในนี้เนี่ย ก็เอาไว้ใช้เป็นการแชร์ Target Picker นะครับ เหมือนอย่างตรงนี้นะครับ อย่างตรงนี้ผมเอาไว้ใช้เพื่อทำไว้ขายของขายสติกเกอร์ไลน์นี่แหละ แล้วมันก็จะสะดวกกับตัวเองเวลาที่มีคนถามว่าอ่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ สมมุติว่าผมคลิกเข้าไปนะ ผมก็อยากจะให้ บอกลูกค้าว่าลูกค้าซื้อสติกเกอร์ไปกี่แบบนะครับ ก็ มาเลือกที่ลูกค้าเลือกไว้ว่าสมมติว่าอ่าเลือกแบบนี้หนึ่งแบบ แล้วก็เลือกแบบนี้อีกหนึ่งแบบสมมตินะครับเขาเรารู้อยู่แล้วนะว่าเขาสั่งอะไรไว้ เราก็เลยจะมาออกตัวใบเสนอราคาประมาณนี้ เสร็จปุ๊บพอเราคลิกอย่างนี้นะครับพอมันเด้งขึ้นมาแบบนี้แหละ อันนี้แหละนี่คือความสามารถของเขาที่เรียกว่า LIFF ShareTargetPicker แล้วใน LIFF ShareTargetPicker นี่นะครับ ในการส่งต่อครั้งหนึ่งนะครับ ในหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถส่งได้ถึง ยี่สิบ Account เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Account ที่เป็นกลุ่ม หรือ Account ที่เป็นบุคคลนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะ ผมก็ลองส่ง หนึ่ง แล้วก็ส่งมาที่ สอง ผมก็หาส่งไปเรื่อยนะ อ่ะ สาม เสร็จแล้วก็มาลองหาดูกลุ่มตัวเองบ้าง กลุ่มเอาไว้ test นะครับ ผมก็จะหากลุ่ม test ของตัวเองกัน อ่า อันนี้ นี่ โอเค หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเรา ได้กลุ่มที่เราต้องการและ ได้สมาชิกที่เราต้องการและ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็สมมติว่านี่ต่างว่าครบ ยี่สิบ นะ เพราะว่ามันสูงสุด limit อยู่ที่ ยี่สิบ Account ในการส่งพร้อมกันหลายๆคน พอเราเลือกส่ง Account ตรงนี้กลุ่มเข้าตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ ผมก็กด ส่งเข้าไป พอส่งเข้าไปนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนไว้ถึงปลายทางต่างๆนะครับ เมื่อกี้ผมก็ส่งเข้าที่ตัวเองด้วยนะ พอส่งเข้าที่ตัวเองก็จะมีอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็น flex message ที่เราออกแบบที่เราดีไซน์ไว้ ก็ส่งออกไปให้กับ ทาง เพื่อนๆนะครับ ใน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีการแชร์ออกไปอีกหลังจากนั้นนะครับ เราก็อันนี้เป็นการดีไซน์เพื่อความสะดวกสบายตัวเองนะ แต่ความยากของตรงการทำเอ่อ LIFF ShareTargetPicker เนี่ย ไส้ในมันอยู่ที่ JavaScript นะครับ ผมเขียนด้วย JavaScript นะ ส่วนใครจะเขียนด้วยตัวภาษา Python นะครับ หรือว่าจะเป็นภาษาอื่นอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ความ สะดวกสบายแล้วแต่เพื่อนๆจะหยิบอะไรมาทำนะครับ อ่ะในการเขียนภาษาเนี่ยในการเขียนเลือกภาษามาใช้งานนะครับ แต่ยังไงเนี่ยมันก็ยังอยู่ในบนโครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะครับ ในการที่จะ เอามาทำให้เห็นหน้าบ้านก่อนก็คือเนี่ยรูปร่างอย่างนี้ประมาณนี้ แต่ผมเนี่ยเอาความสะดวกก็คือว่าทำรูปแบบเอาไว้ เสร็จแล้วก็เอาไว้ไปคลิกเลือกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเหมือนอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่ามีคนมาถามคอร์สเรียนผมว่าผมมีคอร์สเรียนอะไรบ้าง ผมก็อ่ะโอเค เราก็มาเข้าโหมดที่เป็นแบบ rich menu ของผมในบอร์ดของผมเองนะเสร็จแล้วผมก็มาคลิก พอคลิกเสร็จปุ๊บผมก็มาเลือกในเรื่องที่แบบเขาถามเรื่องคอร์สเรียนนะครับ ผมก็คลิกที่คอร์สเรียนไป มันก็จะวิ่งขึ้นไปอีกทีเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาไว้ให้แชร์อ่ะสมมติว่าคนเนี้ยถามถึงตัวอ่ะส่งให้ตัวเองด้วยอ่ะ ถามถึงว่าเอ่อคอร์สมีคอร์สเรียนอะไรบ้างนะครับ ผมก็กดตึงส่งเข้าไป พอกดส่งแชร์เข้าไปเสร็จปุ๊บนี่ มันก็จะมาเลยนะครับ คอร์สเรียนตรงนี้ก็มีโผล่ขึ้นมาให้เห็นว่าเอออันนี้มีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะครับพอเขาได้ตัว รูปแบบนะครับในการทำในการที่แบบเห็นคอร์สเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าเขาอยากจะเรียนคอร์สอะไรก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เราก็มีตัวอย่างออกไปกดแชร์ออกไปให้เขา ถ้าเราอยากจะแชร์ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องทำลิงก์ที่เป็นการแชร์เนี่ยแนบเข้าไปในปุ่มอีกทีเนี่ยครับพอคลิกเข้าไปในปุ่มอีกทีมันก็จะเป็นลิงก์นะแต่อันนี้เป็นการลิงก์ add ตัวที่เป็นบอทแต่ถ้าเป็นการให้แชร์ต่อไปทีเราต้องเอา ลิงก์จาก list ที่เราทำไว้นะครับ แนบเข้าไปใน action อีกทีนึงให้เขาคลิกต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะส่งต่อส่งต่อส่งต่อออกไป ประมาณนี้เลยแล้วมันจะทำให้แบบเหมือนเราได้แชร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราดูนะว่าถ้าสมมติว่าผมจะ เอามาแชร์ต่อเรื่อยๆทำแบบแชร์ต่อนะไม่แน่ใจว่าผมทำไว้ในนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองดูกัน ตึงอ่ะสมมติว่าผมกดแชร์ต่อเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ผมจะให้เขาแชร์ต่อไปเรื่อยๆพอผมกดส่งแชร์ต่อไปปุ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้ พอได้ประมาณนี้ผมก็จะกดต่อไปอีกนะครับ แต่พอดีไอ้เมื่อกี้ผมลอง test แต่ผมก็เลยเอาลิงก์สังเกตนะนี่ผมขึ้นมาเนี่ยผมจะมีปุ่มว่าแชร์ แต่พอดีผมไปแก้ไขแล้ว ก็เลยกลายเป็นเอาไว้ใช้แค่แชร์ครั้งเดียวพอ ไม่อยากให้คนแชร์ต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดความวุ่นวาย ตรงการแชร์ต่อเนี่ยผมบอกข้อเสียก่อน ข้อเสียนะครับ เวลาที่บางคนเขาไม่ได้ต้องการที่จะรับข้อมูลอะไรพวกนี้เลย แต่เราอ่ะไปกดแชร์ให้เพื่อนหวังดีไง บางทีมันอาจจะกลายเป็นไปลบเขาก็ได้หรือว่าไปก่อความรำคาญให้เขาก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาจะอาจจะกด report เราได้นะเนี่ย เพื่อเอามา report ในสิ่งที่รู้สึกว่ามันมาก่อกวนเราอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดหนึ่งที่ต้องคอยระวังสำหรับการทำ LIFF ShareTargetPicker อันนี้จะเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ฮิตมากนะครับ ว่ามีคนอยากจะ มา เรียนเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางทีเห็นในบทความนะบทความเขาก็จะทำแค่แบบตัวอย่าง test แค่แบบประมาณว่าเคสสองเคสอะไรเงี้ยนะ จริงๆแล้วในฟังก์ชันของ ShareTargetPicker เนี่ยเราสามารถเล่นอะไรอย่างอื่นมากไปกว่าเดิมก็ได้ เหมือนอย่างที่ผมให้ดูเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมทำขึ้นมานะครับว่าผมอยากจะ ทำอะไรต่อให้รู้สึกว่ามันสามารถสะดวกสบายตัวเอง แล้วก็หาเลือกได้เลยให้ทีมงานหรือให้ใครที่ เขาไม่ถนัดเรื่องของการที่เขียนโค้ด แล้วก็ทำทุกอย่างเตรียมไว้ให้เขาเลยนะครับ ประมาณนี้เลย อย่างสมมติว่ารางวัลเนี่ยผมรู้แล้วว่าเราจะแจกรางวัลอะไรเขานะครับ เราก็เลือกรางวัลไปหาเขานี่หาคนนั้น พอส่งไปเสร็จปุ๊บนี่เขาก็สามารถที่จะคลิกดูรายการดูรางวัลดูของรางวัลที่เขาอยากจะได้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ เราก็ลองไป manage ดูนะครับว่าไอตัว LIFF ShareTargetPicker ของเราเนี่ย เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้เราจะมี guideline ให้รู้จักคำนี้กันก่อนนะครับว่า ShareTargetPicker นั้นทำยังไง ให้แบบมีรูปร่างผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำอาจจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันจะต้องทำแน่ๆเลยนะครับ ก็คือการสร้าง เอช ที เอ็ม แอล โครงสร้างของหน้าเว็บก่อน หลังจากนั้นเราจะต้องไปสร้าง JavaScript นะครับ ถ้าสมมุติว่าคนใช้ภาษาด้วย JavaScript นะ แบบง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้ JavaScript นี่แหละ แล้ว ซี เอส เอส เนี่ยคือการแต่งหน้าให้มันออกมาดูสวยงามเท่านั้นเอง แต่หัวใจหลักมันอยู่ที่ใน JavaScript ในการที่เราจะไปดึงฟังก์ชันที่เรียกว่า LIFF ShareTargetPicker ออกมาใช้งาน พอหลังจากที่เราเขียนโค้ดทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็ไป deploy ออกมาให้เป็นลิงก์ของหน้าเว็บไซต์ ถ้าลิงก์ในหน้าเว็บไซต์นั้นเราทำมาแล้วแล้วเรามีโดเมนของเรามี host ของเราเองนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเอาตรงนี้แหละลิงก์ตรงนี้ที่เป็นแบบปลายทางแล้วนะครับ ก็เอามาใส่ใน LIFF พอใส่ใน LIFF ก็จะมีผลลัพธ์ประมาณนี้พอคลิกลิงก์ปุ๊บมันก็จะขึ้นมามีหน้าตาเป็นเว็บไซต์ที่ทำให้เห็นนั่นเองนะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ในการ รู้จักกับคำว่า LIFF ShareTargetPicker นะครับ เดี๋ยวเราจะพามารู้จัก LIFF ในฟังก์ชันต่างๆอีกมากมายนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้เห็นโค้ดในการทำอะไรพวกนี้นะแต่เราอยากให้รู้จักก่อนว่า LIFF ShareTargetPicker มันคืออะไรนะครับ เอาไว้ผสมผสานกับ LINE Chatbot ของเราทำให้ LINE Chatbot ของเรามีความสามารถที่สูงขึ้น แล้วก็เจ๋งขึ้น สามารถโปรโมทอะไรออกไปโดยที่ลด cost ในการที่เราจะไปใช้เรื่องของการยิง ad อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมพามาประยุกต์แล้วกัน วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจในวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องราวนะอัปเดตทันสมัยในตอนนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวที่อัปเดตตลอดเวลา ฝากไว้อีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่าช่อง iton five ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ